แซะถึงเตียง
ช่วงแซะถึงเตียงวันนี้นะคะเราจะพามาแซะถึงเตียงของเหล่าซุปตาดารากันแต่ ไหนเตียงเตียงอยู่ไหนทุกคนงงไปหมดคือเหมือนโดนแขกรับเชิญแกงเพราะว่าพาเข้าป่าแล้วดูดินลูกลังสุดๆเดี๋ยวเราจะไปหากันว่าแขกรับเชิญเราอยู่ไหนไป นี่จะบอกว่าแขกรับเชิญของปุณวันนี้เนี่ยคือพี่โก๊ะตี๋ กลัวมากกลัวว่าจะโดนแกงมากไม่รู้แกอยู่ไหนเนี่ย พี่โก พี่โกนอนอยู่ไหนเนี่ย
ครับ
อุ๊ยเสียงมาจากโรงเรือนอันเนี้ยแต่นี้มันไม่ใช่ห้องนอนนะขอไปดูหน่อยเข้าไปแล้วนะคะ
มาเลยดึงเลย
อุ๊ย พี่โก
เฮ้ยใครมาวะโก้ใครมาวะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
อะไร
อันนี้มันคือห้องนอนของพี่เหรอ
ใช่เป็นห้องนอนของพี่
มันคือห้องนอนหรือโรงเรือนสรุป
ก็เป็นโรงเรือนด้วยแล้วก็เป็นห้องนอนด้วย
แล้วคือพี่นอนข้างใต้นี้เลยเหรอ
ใช่แต่ถ้าเวลาพระอาทิตย์มาอย่างนี้เราก็จะมีผ้าบังแดดแต่ว่านี้เก็บผ้าออกไปแล้วก็นอนกับไอโก้เมื่อกี้เห็นไอโก้ปะล่ะ
อ๋อ เออแต่พี่มานอนในโรงเรือนแบบนี้แต่หนูได้ยินว่าพี่มีบ้านตั้งหกหลังนะ
<laughs> เมื่อก่อนนี้เราก็เราก็นอนบ้านแหละ
ค่ะ
แต่พอหลังจากที่ต้องมากักตัว
เออ
ตอนที่เป็นโควิดพี่ก็มามามาอยู่ที่สวนแล้วพี่ก็นอนแยก
อืม
กับทุกคนทุกคนก็จะนอนแต่ละที่แต่ละที่กินข้าวแยกกัน
อืม
นี่ก็คือเป็นโต๊ะกินข้าวของพี่เป็นเตียงนอนของพี่
อืม
นอนกับไอโก้ทุกคืน
ทั้งกินทั้งนอนอยู่ที่นี่เลยพี่
ใช่แล้วก็หลังจากที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพอออกมาก็มากักตัวที่นี่อีกประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ เออ
ก็กลายเป็นแบบพวกเรามันนอนตรงนี้มันเดือนกว่ามันก็สบายอ่ะ
ชินไปแล้วเนาะ
ตอนกลางคืนลมเย็นเย็น
เออ
นะครับแล้วก็ยุงไม่กัดเพราะมันมีมุ้งถูกไหมล่ะ
อืม
มันมีมุ้งแล้วถามว่าน้ำค้างตกไหมมันก็เป็นเป็นผ้าผ้าใบมันก็เย็นอ่ะมันมันมันสบายเพราะว่าพี่เป็นคนที่แบบนอนตรงไหนก็ได้กินตรงไหนก็ได้พี่เป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย
ค่ะ เออ อืมอ้าวแต่พอมีบ้านหกหลังแต่พี่กลับมาเลือกนอนที่นี่แล้วที่บ้านใครนอนอ่ะพี่
ก็ลูกหลาน
อ๋อ
<laughs> พี่ชายพี่สะใภ้อะไรก่อน
โอเค
แล้วก็แม่
ก็คือเหมือนปลูกบ้านมาให้พวกเขานอนเลยแล้วพี่มาอยู่ดูฟาร์มที่นี่เลย
ใช่ นอน นอนสวน
อืมมันสบายเหรอพี่โก้
สบายนี่เห็นขนไอโก้ไหมเนี่ย
เออ
เห็นนะเนี่ยนี่นี่คือขนมันนะ
เออเออเออ
แต่ตื่นเช้ามาพี่ก็ต้องอาบน้ำเพราะว่าคือขนมันดูดินี่นี่เนี่ยให้ดูขนไม่ใช่
โอ้คือนอนจริงอะเนี่ย
นี่ขนหมานะ
แล้วนอนจริงคลุกกันจริงเนาะ
คุกกันจริงทุกคืน
นี่ก็คือเป็นฟาร์มเป็นโรงเรือนเป็นที่อยู่ของพี่โก้ไปแล้ว
อันนี้ไม่ใช่สร้างภาพนะนี่นอนจริง
เออเชื่อซึ่งพอเห็นเนี่ยเหล่าบรรดาแคคตัสที่อยู่ในนี้แล้วมีต้นไหนไหมที่อยู่กินนอนกับพี่โก้นี้แล้วเป็นต้นที่พี่โก้รัก
มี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 อ่ะเดี๋ยว
ไหนต้นไหนเอ่ย
ต้นนี้
ทำไมอ่ะพี่มันมันพิเศษมันพิเศษยังไงสำหรับต้นนี้
คือ พิเศษยังไงต้นนี้นะฮะคือต้องบอกก่อนว่ากระบองเพชรเนี่ยพี่เริ่มจากการที่ซื้อมาก่อน
อืม
นะครับแล้วก็มาเลี้ยง
อืม
แล้วเราก็รู้สึกอยากพิสูจน์ฝีมือตัวเองก็คือเลี้ยงเพื่อไปประกวด
หูย
เลี้ยงเพื่อไปประกวด
เป้าคือเลี้ยงเพื่อประกวดเลยเหรอพี่
ใช่ก็เหมือนกับเราเลี้ยงหมาแล้วส่งหมาขึ้นประกวดแล้วได้รางวัลมันเป็นต้นที่ภาคภูมิใจมากเมื่อปี
อันนี้อันนี้เป็นต้นแรกที่ได้รางวัลเลยเหรอ
ไม่ใช่เป็นต้นแรกที่เราเพาะเอง
อ๋อเป็นต้นแรกที่เพาะเองอ่ะ
และไปส่งประกวดแล้วได้รางวัล
อ๋อ
อ่าก็คือต้นนี้พี่ก็เลยตั้งชื่อเมื่อ สิบสอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสอง
อืม
แล้วก็ตั้งชื่อโคลนก็เลยตั้งชื่อโคลนว่าดาวเรือง
ค่ะ อืม
ก็คือเอาชื่อแม่
อืมอืมอืม
แม่พี่ชื่อดาวเรืองแล้วก็ตอนนี้มันเริ่มสวยขึ้นสวยขึ้นเห็นไหม
ค่ะ อ่า
ความสวยของมันคือมันจะสมมาตรเท่ากันหมดสีเขียวเห็นไหมตอนตอนนี้แดดมันดีหน้าหนาวมันก็เลยสีออกสีชมพูแต่ถ้าสมมติว่าเป็นสีปกติมันจะเป็นเหลืองเขียว
อ๋ออ๋อมันขึ้นอยู่กับอากาศเหรอ
แต่ว่า ใช่ขึ้นอยู่อากาศขึ้นอยู่ตามฤดูกาลแต่อันนี้เนี่ยอากาศมันดีแดดมันดีมันก็เลยเป็นสีชมพู
โอ้แต่ต้นนี้สวยจริง
แต่จริงแล้วมันจะเป็นมันจะเป็นสีเหลืองเหลืองเขียวชื่อว่าดาวเรือง
อืมต้นนี้สวยจริงแล้วขายไหมพี่ถ้าจะซื้อต้นเนี้ย
บอกแล้วอย่าโอเวอร์
อ่า
พี่ตั้งไว้อะห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาท
ก็คือมีในใจถ้าสู้ไหวก็เอา
อ่ะถ้าอยากได้เอาไป
อ่า
คือพี่รู้สึกว่าเออมันมันมันเป็นต้นที่มีความหมายสำหรับพี่
อืมอืม
มันมี story มันเป็นไม้ที่เพาะขึ้นมาเองแล้วก็เป็นต้นแรกที่พี่ส่งประกวดแล้วก็มันสวยอะ
อืมนะอ่ะแต่ว่าก็จะมีต้นอื่นๆด้วยนี่ใช่ไหมเดี๋ยวเราให้พี่พี่โก้เนี่ยฝากหน่อยดีกว่าถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะเริ่มอยากจะขอคำแนะนำหรือว่าอยากจะได้เนี่ยไปตามพี่โก้ได้ที่ไหนบ้างพี่
เยอะเยอะเยอะ อ่า ก็เข้าไปที่เพจนะครับสวนสนุกแคคตัสนะครับ
อืม
เพจชื่อเพจนะครับแล้วก็มีไลน์ add ด้วย
อ่า
ใครอยากได้ของอะไรอยากเข้าไปดูก็ add ไลน์ที่สวนสนุกแคคตัสมี at ข้างหน้านะ
ได้เลยเดี๋ยวให้
at สวนสนุกแคคตัสหรือไม่ก็เป็นเพจสวนสนุกแคคตัสเข้ามาดูคือจะบอกว่าในเพจพี่พี่ไม่ได้ขายของอย่างเดียว
อ่า อ่าฮะ
พี่จะมีแบ่งปันความรู้
เนี่ยแหละพอยตรงเนี้ยแหละ
นะครับก็คือ ถามได้
อ่า
แล้วพี่ก็จะนั่งคุยนั่งตอบคือเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้
อ่าใครที่ชอบอยากจะเริ่มนะไปติดตามกันนะคะวันนี้ขอบคุณพี่โกมากนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับ